ตำรวจชุดสืบสวนพร้อมทีมพิสูจน์หลักฐานกว่า สิบสาม นายได้นำตัวนายกิติลูกจ้างร้านทองแห่งหนึ่งย่านบางแคหนึ่งในพยานสำคัญที่มีกระแสข่าวว่าเป็นคนจัดหาสารไซยาไนด์ให้แก่นายณัฐวุฒิพงษ์ลังกาหรือนัทปงนักข่าวชื่อดังซึ่งเสียชีวิตกระทันหันภายในบ้านพักย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมามาร่วมสอบปากคำเพิ่มเติมประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนำตัวออกไปตรวจค้นหาสารไซยาไนด์ที่ร้านทองแห่งหนึ่งย่านบางแคและบ้านพักเพื่อนำมาเปรียบเทียบกับพยานหลักฐานที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุเบื้องต้นนายกิติยอมรับว่าได้นำสารไซยาไนด์มาให้กับผู้ตายก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งเดือนกว่าโดยนำออกมาจากร้านทองที่ตนเองทำงานอยู่มีการนัดหมายกันช่วงปลายเดือนตุลาคมให้นำสารไซยาไนด์จำนวนสองช้อนชานำมาให้ที่บ้านของผู้ตายในขณะที่ผู้ตายไม่อยู่บ้านซึ่งมีการบันทึกภาพได้จากกล้องวงจรปิดต่อมาทางฝ่ายสืบสวนและสอบสวนได้นำตัวนายกิติไปหาสารไซยาไนด์ที่บ้านพักและนำตัวกลับมาที่สถานีตำรวจภูธรบางกรวยเพื่อแจ้งข้อหามีวัตถุอันตรายประเภทที่สามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทด้านพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยว่าตอนนี้ต้องขอตรวจสอบพยานหลักฐานที่ได้ในที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมก่อนตนมองว่านายกิติเป็นช่างทองน่าจะมีความรู้เรื่องสารไซยาไนด์แต่ตอบไม่ได้ว่าทราบหรือไม่ว่ามีอันตรายต่อชีวิตขณะที่นายกิติยอมรับว่าตนและนัทมีความสัมพันธ์ในฐานะแฟนมานานกว่าสองปีและสนิทกันมากกระทั่งเพิ่งเลิกลาได้เพียงหนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุเสียชีวิตจึงยิ่งรู้สึกสะเทือนใจเมื่อทราบข่าวโดยเชื่อว่านัทไม่น่าเป็นคนทำร้ายตัวเองและส่วนตัวยังไม่ทราบเรื่องอาการซึมเศร้าของผู้เสียชีวิตแต่อยากยืนยันว่าไม่รู้จักบิ๊กแฟนใหม่ของนัทมาก่อนเพิ่งทราบหลังข่าวแพร่กระจายว่ามีบุคคลดังกล่าวอยู่ในบ้านเกิดเหตุอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่ตนไปหานัทจะพบต้นอยู่ด้วยเสมอและตนเป็นหนึ่งในคนที่รู้รหัสเข้าบ้านของนัทโดยได้ให้การเรื่องยาและรายละเอียดทั้งหมดแก่พนักงานสอบสวนแล้วนอกจากนี้กิติบอกด้วยว่าสาเหตุที่ออกมาให้สัมภาษณ์เพราะต้องการยืนยันว่าตนเองไม่คิดจะหลบหนีและไม่ได้เป็นต้นเหตุการเสียชีวิตของแฟนเก่าพร้อมฝากบอกสังคมด้วยว่าอย่าตัดสินตนว่าเป็นฆาตกรทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดคือเรื่องระหว่างนัทกับแฟนใหม่คือบิ๊กไม่ใช่ตนอย่างไรก็ตามตอนนี้ตนให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วรู้สึกเหนื่อยและเสียใจกับภาพที่สังคมมองตนในทางลบ